เป็นการประกวดกระทงนะครับ
อ่าประกวดกระทงก่อนนะคะ
จะมีรางวัลสามรางวัลด้วยกันนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเรียกว่ากระทงนะครับ ที่นำมานะครับล้วนได้ประดับประดาตกแต่งอย่างสวยงามนะครับผมจะขอเริ่มประกาศผลรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับ รางวัลผลการตัดสินการประกวดกระทงสวยงามรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ คงจะต้องขึ้นมาอีกสักครั้งนะครับขอเสียงปรบมือให้กับชาวชุมชนประชานิมิตรครับ
ค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
นะครับณโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านรองสมจิตพินิจมนตรีรองประธานสภาเทศบาลตำบลวังชัยนะครับได้ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลนะครับผลการตัดสินนะครับกระทงสวยงามรองชนะเลิศอันดับสองนะครับชุมชนประชานิมิตรจะได้รับเงินรางวัล สามพัน บาทพร้อมเกียรติบัตรจากเทศบาลตำบลวังชัยครับ ครับก็ถือเป็นความภูมิใจนะครับในวันนี้นะครับพี่น้องชาวชุมชนประชานิมิตรก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับการนี้ก็ขอขอบคุณท่านรองสมจิตพินิจมนตรีนะครับรองประธานสภาเทศบาลตำบลวังชัยนะครับที่ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลครับ
ค่ะสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการตัดการประกวดกระทงสวยงามได้แก่ ชุมชนศรีประเสริฐค่ะ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับชาวชุมชนศรีประเสริฐนะครับ
ค่ะและต้องขอเรียนเชิญนะคะท่านเรียงชัยดิษฐ์นะคะอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรายมูลค่ะได้ให้เกียรติมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งแก่ชุมชนศรีประเสริฐขอเรียนเชิญค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะตัวแทนชุมชนศรีประเสริฐนะคะขึ้นรับมอบรางวัลด้านบนเวทีค่ะ
ครับสำหรับรางวัลที่ชาวชุมชนศรีประเสริฐจะได้รับนะครับประกอบด้วยเงินรางวัล สี่พัน บาทนะครับพร้อมเกียรติบัตรจากเทศบาลตำบลวังชัยครับ ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านเรียงชัยดิษฐ์นะครับอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรายมูลที่ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลนะครับ นะครับและก็สุดยอดของการประกวดกระทงสวยงามนะครับแน่นอนก็คือรางวัลชนะเลิศนะครับ ผลการประกวดกระทงสวยงามนะครับรางวัลชนะเลิศได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวชุมชนวังเกิ้งสองครับ นะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับรางวัลชนะเลิศนะครับในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกกิติคำแก่นคูณนายกเทศมนตรีตำบลวังชัยนะครับได้ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลและขอเรียนเชิญตัวแทนชาวชุมชนวังเกิ้งสองนะครับขึ้นรับรางวัลชนะเลิศนะครับซึ่งจะได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทพร้อมเกียรติบัตรจากเทศบาลตำบลวังชัยครับ ครับโอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านนายกกิติคำแก่นคูณเป็นอย่างสูงนะครับ